ญาติโยม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
ทางชมรมคนรักพระธาตุ
สตอรี่นะคะ
นะ ดูแลญาติโยมพี่น้องด้วยนะ
มัน
ที่มาแล้วก็เชิญท่านเหล่านั้นเข้าไปทานอาหารนะ โดยทั่วถึงกันนะ ให้ได้รับประทานอาหารเสร็จ แล้วก็เข้ามาที่ศาลาการเปรียญ หรือว่าท่านใดทานเรียบร้อยแล้ว ว่าเพิ่งเดินทางมาถึงนะ เพิ่งทานมาเมื่อ 9 โมง 10 โมงนี่นะ ยังไม่หิวก็ไม่เป็นไร
โอ้ย ขอบคุณ
ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่าเอ๊ะนะ กลัวว่าจะบ่ายจะนั่นก็ไปที่วิหารคดนะ ไปที่วิหารคด พี่น้องชมรมคนรักพระธาตุดูแลพี่น้องด้วยนะ ช่วยดูคุณย่าคุณยายด้วยนะ บางครั้งบางทียังไม่ได้ทานอาหารก็ดู
ทำบุญ 300 ค่ะ
อันนี้นะบอ
ค่ะ
300 ได้ใส่ไว้ตัวนี้
300 ได้กล่องข้าวค่ะ อันนี้ 100 ค่ะ
อันนี้เด้
อันนี้คนนั้นไปไหนเนาะ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง หนูไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้เท่าไหร่
ก็มาใหม่ถามไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ถามไปก่อน แต่ค่ะ ตรงข้างบนนี้ 200 100 ค่ะ ตัวนี้ 300
เติมหมดก่อนนะ ร้อยหางามเลย เอาเลย
จ้า หนูก็เอาได้อันหนึ่ง 100
ทองคำจากคุณนิพาพร สกุลกาวนะครับ พร้อมครอบครัวนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมา
ถวายทองคำไว้เป็นปัจจัย 100 บาทนะ สาธุในบุญในกุศลนะครับ ในอวยพรให้มีความสุขความเจริญเด้อ เอาบัดนี้พี่น้องเฮาเด้อ ไปรับประทานอาหารเด้อนะครับ ไปรับบริการได้ อาจจะมีข้าวกล่องบ้าง มีอะไรบ้างก็ช่วยเหลือตัวเองช่วงนี้นะครับ
ไปแล้วไปกิน
นะครับ ตั้งจิตตั้งใจมาแล้วนะครับ เอา
อะไร ถ่ายเรื่อยๆ เรื่อยๆ มั่ว
ลนลามมาสร้างเติมมาเข้า ไอ้เข้าไป
โอ๊ย
เอาบุญเนาะ ที่ไหนมีพี่น้องคนหลายคนนะ แต่ว่าทราบว่า
ไปค่ะ เราไปทำบุญก่อนนะคะ
พ่อครับ พ่อ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมนะ ไปทานข้าวที่พระวิหารคดหรือว่าที่ลานพระธาตุเลยนะ คุณย่าคุณยายพากันไปเข้าไปที่ลานพระธาตุ พี่น้องชมรมคนรักพระธาตุดูแลคุณย่าคุณยายด้วยนะ บางครั้งบางทีไม่รู้ว่าจะไปนั่งตรงไหนทานที่ไหนนะ ทางชมรมคนรักพระธาตุของเราช่วยดูด้วยนะ ให้คุณย่าคุณยายได้ทานข้าวนะ มีน้ำดื่ม มีอะไรต่างๆนะ ให้มีอาหารเป็นจำนวนมากนะ ที่มีอยู่ก็มีนะ แล้วก็ที่กำลังทยอยมาก็มีนะ ข้าวเหนียว ข้าว
ก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญเนาะ ต้นกันพิเศษวัดโพธิ์ชัยบ้านเสียงสือใหญ่นะ ได้ปัจจัยมาร่วมทำบุญในโครงการธรรมสัญจร จำนวนเงิน 500 บาทนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับวัดป่าสัทธาราม บ้านโนนสามัคคี ได้ปัจจัยมาร่วมทำบุญอีกจำนวนเงิน 1,000 บาท ก็ขออนุโมทนาบุญกับวัดเทพวิสุทธาราม บ้านกุนไห นะ ได้ปัจจัยมาร่วมทำบุญอีกจำนวนเงิน 1,000 บาท ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าคณะตำบลหนองสนมเขต 1 นะ ได้ปัจจัยมาร่วมทำบุญจำนวนเงิน 1,700 บาท ก็ขออนุโมทนาบุญกับ อะไร ร้านน้ำฝนดอกไม้สดร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพถวายกัณฑ์เทศน์อีกจำนวนเงิน 500 บาท ก็ขออนุโมทนาบุญกับวัดศรีสุภักดิ์ พร้อมชาวบ้านดอนต้นม่วงหมู่ที่ 3 อำเภอพรรณานิคม ได้ปัจจัยร่วมทำบุญจำนวนเงิน 700 บาท ก็ขออนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ สำหรับพี่น้องญาติโยมอยากร่วมเป็นเจ้าภาพถวายกัณฑ์เทศน์เนาะ ก็หย่อนปัจจัยลงตู้เลยเด้อ บอกชื่อเสียงเรียงนามจะได้ประกาศอนุโมทนาให้เนาะ
ขอกินข้าวได้ไหม
นายอำนาจ สุภพเนาะ ได้ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพถวาย
โอ้ย กินได้ไหมนี่ โอ้ย เดี๋ยวขอกินข้าวกับคุณยายก่อนนะคะ เอฟซี
บุญใดกุศลใดที่พี่น้องญาติโยมได้ร่วมกันกระทำความ
โอ้ย จะมากินข้าวอยู่นี่ ก็เราเจออาหารแล้วเรากินข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ค่ะ แล้วก็จะกดติดตามสายพิมพ์สตอรี่ด้วยค่ะ